ดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนนิดนึงนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะ เราก็จะมาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเป็นสูตรที่แอดมินคำนวณเองนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 มี 0 นะคะ มี 3 มี 8 มี 1 แล้วก็มี 9 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 3 นะคะ เด่นไปที่ 3 กับ 8 นะคะ เราก็มาเจาะ 3 กันนะคะ ก็จะมี 30 31 32 35 นะคะ ส่วนเด่น 8 ก็จะมี 80 81 83 85 นะคะ ส่วนชุดกันก็จะมี 50 10 81 51 นะคะ แล้วก็จะเป็น 39 แล้วก็ 49 นะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะก็จะมี 11 33 44 88 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 35 85 31 50 นะคะ แล้วก็จะเป็น 39 นะคะ หากท่านใดอยากเข้าห้องเรียนนะคะ SODA SA นะคะ 8805 นะคะ 99 ดอเด็กนะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นรักให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า